สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะ อันนี้ยิ้มแล้วนะคะหน้าตุ๊ก <laughs> กะค่ะก็มาพบกับเบียร์แล้วก็น้องบีนะคะ วันนี้จะมาพูดประสบการณ์นะคะ มือบังไมค์ด้วย พูดประสบการณ์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเสริมหน้าอกนะคะ กับเรานะคะมดตัวสูงเอียงมาก
หืม อ่าอ่าได้ไหมคะ
ทางนี้นิดนึงได้ไหมคะ โอเคค่ะ ก็จะมาพูดนะคะว่าใครเพื่อนๆคนไหนที่ยังอยากเสริมหน้าอกแต่ยังกลัวอยู่นะคะ เดี๋ยวจะมาให้ฟังจากผู้ที่มีประสบการณ์จริงนะคะ แล้วก็น้องบีเนี่ยก็ได้วันนี้เข้ามาอัปเดตนะคะ แล้วก็ดูอาการนะคะ กี่เดือนแล้วเอ่ย
หนึ่งปีค่ะหนึ่งปีกับหนึ่งเดือนค่ะ
ครบปีไวมาก
ใช่ไว
อืม
ไวมากเหมือนเพิ่งทำไปเมื่อเร็วๆ
มาก
ใช
นี้นะคะก็
่
บีเนี่ยเป็นลูกค้าของบีเองเลยนะคะ ก็ ทักมาช่องทางเนาะแล้วก็คุยรายละเอียดนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ค่ะก็ครบหนึ่งปีแล้วไวมากเหมือนเหมือนเพิ่งทำไปมากเลย
ใช่ค่ะ
ตอนนี้มีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ชอบมากเพราะใส่เสื้อผ้ามีความมั่นใจอะพี่เบียร์จากที่ปกติแบบต้องใส่แบบซื้อเสื้อในแบบนันฟองน้ำหนาๆแต่ตอนนี้มีความมั่นใจคือ
อ่า อ่าฮะ จำจำได้จำพี่จำได้วันแรก
บิดจุกคือใช่ใช่ <laughs> คือตอนนี้ปิดแค่จุกก็คือมีความมั่นใจแล้วว่าพี่เบียร์มันใส่ชุดสวยใช่
<laughs> พี่จำได้วันแรก ใช่แต่รู้ว่ารู้สึกว่าน้องถ่ายรูปบุคลิกภาพอะไรแบบ
ใช่ค่ะ
ดูดี
มั่นใจมาก
ใช่ค่ะ
ขึ้นใช่
มากที่สุดเลยก็วันแรกจำได้เลยที่เข้ามาใช่น้องก็เลยแบบอายอายพี่เบียร์หนูอายอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่ใช่
ค่ะแล้วก็ใส่เสื้อผ้าสวยมากนะคะก็สามารถดู
ใช่ค่ะ
ดูรูปน้องได้ที่ Facebook นะคะ แล้วก็
ค่ะ
เอ่อตอนทำเป็นไงคะกลัวไหม
ไม่เจ็บเลยกลัวนะตอนแรกกลัวว่าจะเจ็บป่ะใช่ใช่มีบางคนบอกว่าเฮ้ยบีอย่าทำเลยบางคนแบบพูดว่าเหมือนรถสิบล้อทับอย่างเงี้ย
เหมือนรถสิบหกล้อทับไหม ทับกันซีนค่ะ
ใช่
<laughs> จริงๆแล้วไม่ได้เจ็บอย่างนั้นเจ็บแค่ประมาณกี่วัน
ไม่เจ็บจริงๆไม่เจ็บเลยพอตื่นมาใช่ไม่เจ็บเลยนะพี่เบียร์
อ๋อแสดงว่าแข็งแรง
มันเจ็บแค่ตอนแบบมันมันเจ็บแค่ตอนที่รัดผ้า
ค่ะรู้สึกอึดอัดรู้สึกแน่น
ใช่ใช่มันไม่ได้เจ็บแผลหรืออะไร
ค่ะแล้วก็น้องบีก็คือฟื้นตัวไวมากนะคะแล้วก็
ไม่เจ็บเลย <laughs> ใช่ค่ะ
ดูแลตัวเองดีมากนะคะแล้วก็แผลน้องบีก็สวยนิดเดียวใช่คือบีตอนแรกเอาแอบแบบว่ากังวลบียังถามว่าแผลจะใหญ่ไหมพี่เบียร์แผลตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะว่าเออเพราะว่าแต่ก็ไม่รู้นะว่าน้องก็ไม่ได้แต่งตัวแบบโชว์อะไร
ค่ะ นิดเดียวเอง <laughs> นิดเดียวเองใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช
เงี้ยแต่น้อง่ก็กังวลเกี่ยวกับเรื่องแผลแล้วก็บอกว่าแผลไม่มีแล้วน้องเป็นคนผิวขาวมากก็กังวลเกี่ยวกับเรื่องรอยแผลเป็นมากก็คือ
ใช่ใช่ <laughs> ใช่
อันนี้ไม่มีเลยนะคะก็
คือแผลก็จะซ่อนใต้ราวนมเลยเนอะ
ใช่ค่ะอยู่ใต้ราวนมไม่เห็นเลย
ใช่ไม่เห็นเลย
บีทำไปกี่ซีซีนะ
สามร้อยเจ็ดสิบห้าค่ะ
อืมก็คือพอดีตัวกำลังดีแล้ว
กำลังดีใช่
ใช่ค่ะ
คือจะบอกให้ว่าถ้าใครเห็นแบบหน้าอกบีแบบแบบเต็มเต็มอะคือสวย
ใช่แล้วมันไม่ไม่
สวย
มาก
ห่างแล้วมันชิด
มาก
ใช่ค่ะชิดกว่าชมก็น้องบีเนี่ยค่ะจริงๆเพราะ
สวยใช่
ชิดแล้วเนินชัด
หน้าอกหน้าอกหน้าอกสวยหน้าอกเนินชัดตำแหน่งแบบสวยกำลังดีเลยถ้าแบบว่ามีโอกาสอยากเห็นน้องบีใส่ชุดว่ายน้ำจริงๆแล้วก็แบบว่าอยากอยากเห็น
<laughs>
ใช่อยากเห็นเหมือนกัน
จริงๆเพราะว่า ใช่นะคะแล้วก็อยากอยากเห็นจริงๆเพราะว่าน้องบีเป็นคนแบบว่าไม่ได้ใส่ชุดโป๊เท่าไหร่
ใช
ใช่
เลยนะคะ
่
เอ่อถ้าเห็นจริงๆอาจจะต้องสวยมากแน่นอนนะคะแล้วก็ติดตามดูน้องบีฝากหน่อยเพื่อนๆคนไหนที่ยังแบบกังวลอยู่แล้วก็กลัวอยู่
ไม่ต้องกลัวเลยจริงๆบางคนแบบพูดว่ารถสิบล้อทับไม่จริงเลยพอตื่นมานี่คือแบบสวยเลยพี่เบียร์ไม่เจ็บไม่อะไรเลย
ใช่เพราะต้องโทรไปถามแบบวันที่ทำเสร็จเนี่ยค่ะน้องก็
ใช่ค่ะ ค่ะไม่เจ็บเลย
รู้สึกตัวดีว่าโอเคพี่เบนกินข้าวแล้วอะไรเงี้ยก็แบบแข็งแรงมากน้องแบบดูแลตัวเองดีมากค่ะแล้วก็หายไวมากแล้วก็คือหลังจาก
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ดูอาการนะคะ หลังจากที่ว่าเหมือนคลายผ้าไปน้องก็แต่งตัวสวยมาแล้ว <laughs> แล้วแต่งตัวสวยมาแล้วคือแบบไม่โทรมเลยนะคะ
ใช่ ใช่
ก็เพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ
ค่ะ
ทางเรานะคะก็ ปรึกษาฟรีนะคะพบคุณหมอก่อนนะคะคุยรายละเอียดกับคุณหมอกันได้
ใช่
แล้วก็มีช่องทางนะคะ ก็คือช่องทางออนไลน์นะคะ แล้วก็สามารถเข้ามาทางคลินิกได้นะคะ
น้องสวยมาก
อย่าทำนมนะคะ อย่ากลัวนะคะ เพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองนะคะ
ไหน ยืนยืนยืนให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ยิ้มคนไหน สรีระคนไหนคะ
นี่น้อง
อ่าอ่าน้องอยู่
แหมพอใส่แล้วใส่ชุด
เออ ใช่ใส่ชุดแล้วน่ารัก
สวยหันข้างหน่อยนะคะไหนเห็นไหม
ถ้าไม่ติดนี่ก็จะเช็ดบะให้อยู่แล้ว
อ่า
น้องข่าวมากนะคะอันนี้
ใช่ค่ะมาก
น้องฉีดผิวกับเราด้วยเนาะ
ดูคนละสิ ใช่ใช่ใช่น้องก็ได้แบบได้อะไรนะได้ของของ
อ่า
ของแถม
ฉีดผิวมีเติม
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
เติมวิตามินกับทางคลินิกเราด้วยนะคะใครยังมีผิวดีๆแบบนี้นะคะก็
ใช่ค่ะ ต้องมาฉีดผิวที่นี่เลย
ใช่เพราะว่าจะฉ่ำโบ๊ะอย่างนี้นะคะดูหุ่นเห็นไหมดูด้านข้างเท้าเอวหน่อยค่ะ
<laughs> ใช่
เห็นไหมคะพอเสริมหน้าอกแล้วเอวก็จะคอด่นะคะใครที่กังวลนะคะไม่อยากมีเอวก็ค่อยๆมาเสริมหน้าอกกันนะคะ
ใช ค่ะ ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะไม่ได้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็หุ่นดีนะคะ